อ่ะโอเค มาดูต่อที่โจทย์ปัญหานะครับ อ่ะ มาดูเลยจ้า เหมือนเดิมเนาะ โจทย์ปัญหา อ่านโจทย์ก่อนนะคะ พี่น้องสองคนอายุรวมกัน สามสิบสอง ผลคูณของพี่น้องสองคนเนี้ยเป็น ห้าสองห้า เขาถามว่าพี่ที่มีอายุแก่กว่าน่ะ อายุกี่ปี เริ่ม เริ่มเลย เพราะถ้าเขาถามอายุพี่ถูกไหม ก็กำหนดให้ พี่อายุ x ปี เขาบอกว่า รวมกันได้ สามสิบสอง ใช่ไหม น้องจะอายุเท่าไหร่อ่ะ เออ น้องจะอายุเท่าไหร่ พี่เป็น x ละ รวมกันต้องเป็น สามสิบสอง ก็คือ สามสิบสอง อะ ลบไป x ถูกไหม เรารู้แต่พี่ แต่เราไม่รู้น้อง เราอยากรู้น้อง เราก็อายุ เอาอายุที่รวมกันได้อะ ลบกับอายุพี่ออก ก็จะได้อายุน้องนะจ๊ะ แล้วเขาบอกว่าผลคูณ แสดงว่าจับ คูณกันก็คือเอา x คูณกับ สามสิบสอง ลบ x แล้วเท่ากับ สองห้าสอง จากนั้นคูณเข้าไปเลยจ้า สามสิบสอง x ลบกับ x กำลังสอง เท่ากับ สองห้าสอง อ่า หลังจากนั้น โอ้ my god x ติดลบ ไม่จ้า เราไม่เอา x ติดลบ เราย้ายไปเลย ศูนย์ ก็จะเท่ากับ x กำลังสอง ลบ สามสิบสอง x เห็นปะ สามสิบสอง เป็นบวกนะคะ ย้ายมาเป็นลบ แล้วก็บวกด้วย สองห้าสอง อยู่เหมือนเดิม นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นยังไงต่อ แยกตัวประกอบสิครับ รออะไร แยกตัวประกอบเลยได้ x กับ x อ่า หลังจากนั้นนักเรียนคะ นักเรียนสังเกตดูนะ สองห้าสอง เนี่ย โอ้โห เลขเยอะมาก หารเลย หารเลย เอาแม่อะไร เอาแม่สอง ได้ไหม ได้ แม่สามก็ได้ เอาสองก่อน สองหนึ่งสอง สองสองสี่เหลือเศษ หนึ่ง ใช่ไหม สองหกสิบสอง ต่อไปก็ยังคงเป็นแม่สองได้ สอง หกสิบสอง สองสามหก แม่อะไรได้ลูก แม่สาม ได้ไหม สาม สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม ต่อไปแม่อะไรได้ สามอีก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่ะ สุดแค่นี้ สุดแค่นี้แหละ แล้วให้สังเกต เราจะเอาเลขอีพวกนี้นี่แหละ มาจับคู่กัน นะคะ คูณกันได้ สองห้าสอง แต่รวมกันเนี่ยได้ สาม อ่า ลบสามสิบสอง อ่ะ ได้ลบสามสิบสอง เอ๊ะ มันจะมีอะไรได้บ้างวะ ที่คูณกันได้บวก สองห้าสอง นะ อ่ะ ข้างหลังเป็นบวกเนาะ เครื่องหมายตามพจน์กลางก็คือลบ ลบอะไรบ้างล่ะลูกจ้า เอามาดู สังเกต ไอ้คูณกันได้สองห้าสองอ่ะ มันไม่ยากเว้ย มันก็คือการที่เอาเลขทั้งหมดมาคูณกันใช่ปะ แต่นักเรียนจ๋าดูนะคะ เรามีแค่สองก้อน แต่เรามีเลขกี่เลข มีห้าตัว เพราะฉะนั้นเราต้องจับคู่ละ เราต้องจับคู่เลขอย่างเช่น เอ๊ะ สี่จะคูณกับ ตรงนี้หรือเปล่า สี่คูณกับหกสิบสามหรือเปล่า เฮ้ย ก็ไม่ใช่อ่ะ เอาเปลี่ยน สี่คูณหกสิบสามได้สองห้าสองจริง แต่ว่ามันรวมกันไม่ได้สามสิบสอง อ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยน อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะคูณอะไรล่ะ ยี่สิบเอ็ดจะคูณกับสิบสอง ก็ไม่ใช่ ไม่ได้สามสิบสอง เอาจับใหม่ สองอาจจะอยู่กับเจ็ดไหม จับสองกับเจ็ดไหม สอง เจ็ด นี่ สองคู่กับเจ็ด สอง เจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ สิบสี่ เอาแล้วที่เหลือ ที่เหลือได้อะไร ที่เหลือครูเปลี่ยนสีนะ เป็นสองคูณสามเป็นหก หกสามสิบแปด เฮ้ย มีโอกาสนะ สิบสี่กับสิบแปดอะ ไม่แน่ เพราะยังไงอีพวกเนี้ย ที่เราจับเลขมาคูณกันอะ มันได้สองห้าสองอยู่แล้วนักเรียน แต่รวมกันอะ เฮ้ย สิบสี่กับสิบแปด สามสิบสองพอดี จัดไปจ้า จัดไปจ้า ก็จะได้สิบสี่กับสิบแปดแบบนี้ เพราะฉะนั้น x ที่ได้ก็จะได้เป็นสิบสี่กับสิบแปดนะคะ x ที่ได้ก็จะได้เป็นสิบสี่กับสิบแปด แล้วนักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนสังเกตนะ เมื่อ x เป็นสิบสี่ เมื่อ x เป็นสิบสี่ เอาลงมาก่อน เมื่อ x เป็นสิบสี่ ก็จะได้ว่าอะไรจ๊ะ พี่มีเท่าไหร่ ถ้าพี่มีอายุสิบสี่ อ่า สรุปนะ พี่มีอายุสิบสี่ น้องล่ะ น้องอายุ อันนี้เขียนให้ดูก่อนนะคะ สิบแปด อ่ะ ครูถาม เป็นไปได้ไหม ถ้าเราใช้ x ที่เป็นพี่อายุสิบสี่ เป็นไปได้ปะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิบสี่ เราเอาไหมลูก ไม่เอา เพราะว่าพี่ต้องอายุทำไมกว่าคะ พี่อายุเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราจะใช้ว่าพี่เนี่ยมีอายุเท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่ สิบแปด อ่ะ น้องก็จะกลายเป็นอายุ สิบสี่ โอเคไหม สมการกำลังสองนะ เราแยกตัวประกอบออกมาใช่ปะ หลังจากที่เราได้สมการแล้วแยกตัวประกอบออกมาหา x ได้ เราต้องมาพิจารณาคำตอบว่าคำตอบใดตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าพี่มีเท่าไหร่คะ พี่มีอายุ สิบแปด ปี โอเค นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปข้อสอง ข้อสองผลคูณของจำนวนคี่นะคะ จำนวนคี่ที่เป็นบวกด้วย สองจำนวนเรียงติดกันเป็น พันสองร้อยเก้าสิบห้า เขาถามว่าผลบวกของ อย่าลืมนะคะ โจทย์ถามว่าผลบวกของจำนวนคี่ทั้งคู่ของสองจำนวนเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาผลบวกของจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จำนวนคี่ทั้งสองจำนวนก่อน เริ่มเลย เริ่มเลย นักเรียนจ๋า จำนวนคี่อย่างเช่นอะไร หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ไปเรื่อยๆใช่ปะ แล้วครูถามนะ จากหนึ่งไปถึงสามอ่ะ มันคือการบวกเพิ่มเท่าไหร่ บวกสองถูกปะ ห้า สามไปห้าก็บวกสอง เจ็ด ห้าไปเจ็ดก็บวกสอง หรือถ้าเราเริ่มสิบ อ่ะ อ่ะ จำนวนคี่สิบเอ็ด ไปสิบสาม ครูถามจากสิบเอ็ดไปสิบสามก็บวกอะไร บวกสอง เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนแรกเป็น x จำนวนถัดไปจะต้องเป็น x บวกสอง โอเคปะ ถ้าจำนวนแรกเป็น x จำนวนถัดไปต้องเป็น x บวกสอง แล้วคราวนี้เขาบอกว่าอะไร ผลคูณหนูก็จับจำนวนแรกคูณกับจำนวนที่สองนะคะ เรียงติดกันด้วยเนาะ เป็นเท่าไหร่ลูก เท่ากับหนึ่ง สอง เก้า ห้า อ่ะ แบบนี้คูณเข้าไปค่ะ ได้ x กำลังสองบวก สอง x ได้หนึ่ง สอง เก้า ห้า แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบ หนึ่ง สอง เก้า ห้า เท่ากับศูนย์ แล้วนักเรียนก็แยกตัวประกอบเหมือนเดิม ได้ x กับ x ในที่นี้ หนึ่ง สอง เก้า ห้า คิดเหมือนเดิมเลยเนาะ คิดเหมือนเดิมเลย
ใช้พรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ใช้อะไร
โอเค สบายใจ จัดไป อ่ะ
ลำ
โอเคปะ ก็จะได้ตามนี้ แล้วนักเรียนลอง หารเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ตรงนี้หาร ห้า อ่ะ หารออกมาสิ จะได้เลขอะไรนะ คูณกันได้ หนึ่ง สอง เก้า ห้า แต่รวมกันได้ สอง เฮ้ย ข้างหลังเป็นลบ ถ้าข้างหลังเป็นลบเครื่องหมายต่างกันแน่ ไม่วงหนึ่งบวกอีกวงหนึ่งจะเป็นลบ นักเรียนแล้วเลขสองอันเนี้ย ให้สังเกตนะ มันจะห่างกันแค่สองเว้ย มันจะห่างกันแค่สอง เห็นปะ อ่ะ เราลองดูเลย ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง ห้า หก สามสิบ เกิน ห้า ห้า ยี่สิบห้า เหลือเศษสี่ ห้า เก้า สี่สิบห้า อืม โอ้ my god เลขอะไรล่ะแม่ เลขอะไร เลขอะไรที่หารกัน เอ่อ หารสองห้าเก้าได้ ลงตัว เลขอะไรดีคะ เจ็ด เอาลองดู เจ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เหลือเศษสี่ โอ้ my god เจ็ดเจ็ด สี่สิบเก้า แล้วให้สังเกตนะ จับคู่ละคราวเนี้ย จับคู่ละ สามเจ็ด ไม่มีเลขอะไรหารต่อได้ละ สามสิบเจ็ด คงไม่ไปคูณกับอะไรแล้วมั้ง เพราะว่ามันต้องหารกันแค่สอง แต่สังเกตค่ะ สามกับห้า เออ ไม่ใช่ ห้ากับเจ็ด ห้า เจ็ดเท่าไหร่ สามสิบห้า อีกอันหนึ่งได้อะไร สามสิบเจ็ด นี่ไง ห่างกันสองจริงด้วย แล้วคำตอบเป็นบวก ถูกไหม เพราะฉะนั้นเลขมากจะต้องไปอยู่ที่บวก ก็คือ สามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น สามสิบห้า ก็จะไปอยู่อีกวงหนึ่งนะครับ แบบนี้ x ที่ได้ก็จะกลายเป็นลบสามสิบเจ็ดกับ สามสิบห้า แล้วไปดูโจทย์ถาม x เป็นจำนวนคี่บวก เพราะฉะนั้นตรงไหนเป็นบวกคะ ก็คือ สามสิบห้า เป็นบวก ตัดอะไรออกเลย ลบสามสิบเจ็ด ออกไป เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ อ่า จำนวนคี่นะคะ จำนวนคี่ จำนวนคี่ที่ได้คือ สามสิบห้า ตัวถัดไปก็จะกลายเป็น สามสิบเจ็ด โอเคไหม จำนวนคี่ตัวแรกคือ สามสิบห้า ตัวถัดไปก็คือ สามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเขาถามหาผลบวก ผลบวกของจำนวนคี่ ก็จับ สามสิบห้า บวก สามสิบเจ็ด คำตอบเป็น เจ็ดสิบสอง เสร็จแล้วจ้า โอเคนะครับ สวัสดีครับ